สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะไปดันแต้มกันนะคะ เพราะว่าขาดอีกแค่นิดเดียวเราก็จะขึ้นแดง 5 ดาวแล้วค่ะ คือแบบปกตินะเราเล่นอะเราไม่เคยขึ้นแดง 4 ดาวเลย เราเคยขึ้นแค่แดง 3 ดาวนะคะ แล้วก็รีแรงไปก่อน แต่ครั้งนี้คือแบบเราจะขึ้น 5 ดาวแล้วคือเราดีใจมาก ก็คือเราคิดไว้ว่าเราจะขึ้นแดง 5 ดาววันนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าขาดอีกแค่นิดเดียวเราก็จะขึ้นได้แล้วค่ะ ไปเจอกันในเกมนะคะทุกคน ค่ะทุกคนก็มาอยู่ในเกมแล้วนะคะ เสียงเราแบบนี้ก็จะลงไปแล้วเนาะ ก็วันนี้เราก็จะแคมป์นะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนแคมป์กับเราหรือเปล่านะคะ เสียงเรามันอาจจะแหบไปบ้างนะคะ ก็เสียงอาจจะแหบนิดหน่อยนะคะทุกคน เกมนี้โชคดีมากนะคะที่ไม่มีคนแคมป์เรา แต่ว่าไม่ได้ เราแบบว่าจะเอาปืนให้ได้ก่อนอะแต่คือไม่ทันจริงๆ คือที่เราจะเอาปืนให้ได้ก่อนเพราะเรากลัวว่าจะมีตัวที่เกิดใหม่แล้วกระโดดมากับเราไง แล้วตัวที่เกิดใหม่คือเขาจะมีปืนพกไง ถ้าเราไม่มีปืนก็คือแบบอันนั้นไง เห็นไหมมีจริงๆด้วย เราตายแน่ๆเลย กระโดด เราก็หนีนะคะ คือก็รู้แหละว่ามันเกิดใหม่ได้แต่แบบเนาะ ก็แบบหนีดีกว่านะคะ ปืนโปรด เย้ เนี่ยค่ะ อยากจะบอกว่าปืนอันนี้เป็นปืนที่เป็นปืนโปรดเรานะคะ เป็นปืนที่ อย่ามาทำลายปืนโปรดฉัน <laughs> ไม่ ไม่เอาแบบนี้ ยาก็ไม่มี อ๋อ มีพอดีเลย ไม่เอานะ จะขึ้นแดง 5 ดาวอยู่แล้วอะ อย่าลบเลยนะ ไม่เอา ขอร้อง ขอขึ้นไปแอบข้างบนบ้านก่อนนะคะ ขอถือปืนก่อน ปืนโปรดของเรานะคะ มาอยู่ที่ปืนโปรดของเรากันต่อ เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยอะ ปืนโปรดของเราก็คือแรงมากนะคะ เราชอบปืนนี้มาก แล้วก็มันมี 4 แบบนะ ใช่ มี 4 แบบ เราชอบทุกแบบเลยนะคะ เห็นไหมทุกคนยิง damage 1 ครั้งคือแรงมาก แต่ว่าเรายิงไม่โดนอะโอ๊ย คือแบบเรายิงไม่โดนเขาแต่เขายิงโดนเราแบบ เกินไป ขอหนีแล้วกันนะคะ ไม่เอาค่ะ จังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โหเกิด ไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> แรงจะลดไหมอ่ะ มาดูกันค่ะ -6 ไม่เป็นไร -6 ถือว่าน้อยมากนะคะ